สวัสดีค่ะ EP นี้พบกันกับแอดฝ้ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ฝ้ายจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเก็บพ่อแม่พันธุ์ออกจากกะละมังกันนะคะ ตัวนี้นะคะฝ้ายฟักมาแล้ววันนี้ครบวันที่ 14 พอดีเนาะ ตัวนี้คือหน้าอาหารอาจจะแห้งไปหน่อยค่ะ มีตัวด้วงนะคะ เห็นรูเขาไหมคะเขาลงตรงนี้แหละพ่อแม่พันธุ์ ฝ้ายก็จะเก็บในส่วนที่เก็บได้นะคะ ส่วนมากฝ้ายจะเก็บเป็นตอนกลางคืน สังเกตดูจะมีตัวเล็กๆ ตัวนี้จะเป็นด้วง เก็บแล้วก็จะเติมอาหารต่อเลยค่ะ 3 ตัวแล้ว กะละมังนี้ไฟต้องได้ 8 ตัว แต่ก็คงอาจไม่ครบอะค่ะ เพราะว่าจะไปได้อีกทีก็ตอนที่เติมอาหารเนาะ เวลาฟ่อมกะละมังเขาก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ ไม่เจอแล้ว ตัวนี้ มีอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนมากเขาจะมาเกาะอยู่แบบนี้แหละ เก็บพ่อแม่พันธุ์ส่วนมากฝ้ายจะเก็บเป็นตอนกลางคืนค่ะ เพราะว่าเขาจะขึ้นมาตรงหน้าอาหาร เห็นไหมคะ มันจะมีหลายไซส์เลยค่ะตัวด้วง มีตายบ้างค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์รอบที่3แล้ว เห็นไหมคะ อาหารก็หมดแล้ว หลังจากเก็บพ่อแม่พันธุ์แล้วฝ้ายก็จะเริ่มเติมอาหารแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นการฟักด้วยตัวกากมันแห้งที่ฝ้ายตากเนาะ หลายไซส์เลย ตัวนี้คือด้วงที่เขาลอกคราบนะคะ ด้วงที่ลอกคราบ โอเค ตัวนี้คือเป็นไซส์ของด้วงที่อายุ 14 วันค่ะ ฟักด้วยกากมัน ตากแห้ง แล้วก็กาบมะพร้าว กากมะพร้าว แล้วก็จะเป็นอาหารหมูค่ะ ตอนนี้อาหารหมู 3 ขีดนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปที่ฝ้ายถ่ายการเติมอาหารรอบแรกนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ